สมชายจี้ก้าวไกลตอบให้ชัดจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ถ้าไม่แตะสวจะช่วยโหวตเป็นนายกนะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ ข่าวนี้นะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกหกนะครับ รายงานว่าในวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมหกหก นายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเนี่ยนัดประชุมสมัยวิสามัญครับเพื่อพิจารณาและให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งกรรมการในองค์กรอิสระและตรวจสอบผู้ที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นกรรมการองค์กรอิสระ ขณะเดียวกันนะครับพบว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล และนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป นัดแสดงพลังที่หน้ารัฐสภานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเพื่อเรียกร้องให้สวไม่สวนมติของประชาชนนะครับ ซึ่งนายสมชายแสวงการสวโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ด้วยนะครับระบุว่าฝากถึงพรรคการเมืองที่ทั้งกดดันและก็ออดอ้อนสวประเภทด่าไปชมไปว่าวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาที่วุฒิสภาหรอกครับ แต่ช่วยตอบชัดๆตรงๆให้ประชาชนแล้วก็สวทราบก็พอครับ ว่า ตกลงท่านและพวกจะยกเลิกหรือแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่หรือไม่ กรุณาตอบตรงๆไม่ต้องเฉยๆครับ ขอบอกเงื่อนไขชัดๆครับว่าต้องไม่มีการแก้ไข ยกเลิกทั้งสสยื่นทางตรงหรือว่าทางอ้อม ให้พลพรรคยื่นร่างแก้ไขหรือจะอ้างเสนอทางประชามติเพื่อลดทอนพระราชอำนาจหรือทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือยกเลิกแล้วร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยเฉพาะการไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับราชอาณาจักรไทยเป็นหนึ่งเดียว และหมวดพระมหากษัตริย์รวมถึงอีกสามสิบแปดมาตราที่เกี่ยวข้องในพระราชอำนาจหรือทำประชามติยกเลิกสถาบันหรือลดพระราชอำนาจถ้าตอบชัดเจนเป็นคำมั่นสัญญาและ นะฮะและเลยนะและลายลักษณ์อักษรแสดงต่อหน้าประชาชน ทั้งประเทศ บันทึกไว้ให้รับทราบทั่วกันว่าระหว่างที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลจะไม่ยินยอมให้ผู้ใดทั้งสสพรรคตนเอง พรรคร่วมรัฐบาลหรือกลุ่มบุคคลใดเสนอแก้ไขยกเลิกทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตราที่เกี่ยวข้อง และรัฐธรรมนูญในทุกวิถีทางและยินยอมปกป้องชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีด้วยชีวิต ขอเพียงแค่นี้ครับสวน่าจะช่วยโหวตผ่านได้มากเลยครับ แต่ถ้าเฉยๆรับลวงพรางซุ่มซ่อนรอโอกาสบอกตามตรงยากที่จะผ่านครับ โอ้ ดูฮะ การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ก็ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแลกเปลี่ยนมาได้ ขอเป็นถ้อยคำที่สุภาพแล้วกันนะครับเผื่อว่า บรรดานักการเมืองหรือว่าใครที่มีโอกาสได้เห็นเนี่ยเขาจะได้มาร่วมแลกเปลี่ยนและก็เอานำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นต่อไปนะครับ